ชีวิตคนเรามีบางช่วงที่เปลี่ยนแปลงและเติมเต็มจิตใจมากที่สุดแต่ก็เต็มไปด้วยความคาดไม่ถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้เห็นและได้ยินเสียงหัวใจของลูกน้อยเป็นครั้งแรกหลายคนบอกว่านั่นคือช่วงวินาทีแห่งความซาบซึ้งที่ยากจะลืมและนี่แหละคือความรู้สึกที่เจมส์ จิรายุตั้งศรีสุขพระเอกสุดหล่อที่เพิ่งถูกยกให้เป็นว่าที่คุณพ่อหน้าใหม่ล่าสุดมาร่วมแบ่งปันในงานเปิดตัวละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงที่อาคารมาลีนนท์เมื่อวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมา แต่จุดที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้เจมส์เผยถึงความตื้นตันที่ได้ฟังเสียงหัวใจลูกในช่องท้องของโฟมภรรยาคนสวยพร้อมกับบอกว่าทั้งคู่โชคดีมากเพราะโฟมไม่เคยมีอาการแพ้ท้องรุนแรงเลยหลายคนมักจะกลัวปัญหาแพ้ท้องเหนื่อยอ่อนแรงหรือคลื่นไส้แต่ปรากฏว่าโฟมแค่อ่อนเพลียเบาๆในช่วง สองถึงสาม เดือนแรกเท่านั้นนี่แหละส่วนที่คาดไม่ถึงจริงๆและนี่คืออีกสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้เจมส์เล่าย้อนว่าเดิมทีตั้งใจจะมีลูกปีหน้าแต่ลูกก็มาก่อนกำหนดโดยวิธีธรรมชาติเอง โดยที่ทั้งสองคนเคยปรึกษาคุณหมอมาแล้วและคิดว่าอาจจะยากหน่อยแต่สุดท้ายกลับเกิดขึ้นง่ายกว่าที่คิดความรู้สึกตอนนั้นทั้งตกใจและดีใจอย่างบอกไม่ถูกเมื่อพิสูจน์ว่าการรอคอยบางเรื่องก็มีเซอร์ไพรส์แบบนี้ ในเรื่องเปิดเผยข่าวสำคัญเจมส์ยังเหน็บขำว่าเดิมทีโฟมตั้งใจจะบอกเขาที่ออสเตรเลียในบรรยากาศแสนพิเศษแต่คุณหมอแนะนำให้บอกล่วงหน้าเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้ร่วมมือช่วยกันได้สุดท้ายเลยต้องเฉลยข่าวดีบนเครื่องบินทันทีที่รู้เจมส์บอกว่าภาพต่างๆวงเวียนเต็มหัวไปหมดรู้สึกเหมือนตัดต่อฉากชีวิตเป็นหนังเลยและตระหนักว่าอีกไม่นานกำลังจะมีลูกจริงๆเมื่อถามถึงเพศลูกเจมส์ยิ้มแกมหยอดว่ารู้แล้วแต่ขออุบไว้ก่อนรอฟังเดือนตุลาคมนี้ทุกคนก็ยังลุ้นกันต่อไปและที่สนุกคือเดิมทีโฟมไม่ตั้งใจจะบอกเพศลูกให้เจมส์ก่อนแต่เพราะคุณหมอโป๊แตกวันนั้นเจมส์ตาไวเห็นจนได้ โมเมนต์อัลตราซาวด์ช่วงเกือบสองเดือนหลังกลับจากออสเตรเลียเจมส์บอกว่าได้ยินเสียงหัวใจของลูกเป็นครั้งแรกน้ำตาคลอเบ้าอย่างไม่รู้ตัวโฟมเองก็ซึ้งจนน้ำตาไหลตอกย้ำว่านี่คือความพิเศษที่เมื่อเป็นพ่อแม่ถึงจะเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ในด้านการเตรียมตัวเจมส์กับโฟมตั้งใจศึกษาข้อมูลแน่นโฟมดูอุปกรณ์ของใช้ต่างๆเตรียมพร้อมส่วนเจมส์ไปสรรหาหนังสือเลี้ยงลูกและจิตวิทยาเด็กมาอ่านพวกเขาวางใจจะเลี้ยงเองไม่พึ่งใครมากนัก อีกทั้งกำหนดไว้ว่าจะลดงานช่วงเดือนมกราคมซึ่งโฟมจะคลอดเพื่อตั้งใจเป็นแรงสนับสนุนให้เต็มที่ เรื่องชื่อลูกเจมส์เผยว่าได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วโฟมมีชื่อในใจตั้งแต่แรกตอนนี้ก็ใกล้สรุปขั้นสุดท้าย ส่วนเป้าหมายในบทบาทพ่อเจมส์บอกตรงๆว่าอยากเป็นคุณพ่อที่หล่อมากทั้งภายนอกและภายในพยายามศึกษาเพื่อดูแลภรรยาและลูกให้ดีที่สุดตั้งมาตรฐานตนเองไว้สูงและหวังจะเป็นตัวอย่างที่ดี ปิดท้ายด้วยประเด็นสนุกๆที่อาจมีคนมองต่างเจมส์แซวเกรทวรินทร์ว่าหวังจะได้รับทองจากพี่ชายคนสนิทที่รู้เรื่องนี้ตั้งแต่ช่วงงานแต่งแต่ที่ผ่านมาไม่เคยส่งทองจริงแล้วครั้งนี้จะได้หรือเปล